ตัวใหญ่เหลือ
อันนี้เป็น ญาติกันหมดเลยใช่ไหม
อืม
ญาติเดียวกันหมด แล้วอันนี้เป็นลูกอันนี้
อืม
แล้วอันนั้นเป็นลูกอันนี้
ใครชนะเนี่ย <laughs> เก็บมือไว้
ยังเพิ่งเก็บเสียดายยัง
เก็บสักอันหนึ่งให้เพื่อนๆดูก่อน
เสียดาย อืม
ไป
ผักเสี้ยว
อันนี้เรียกว่าผักเสี้ยว
อืม มันจะเก็บเอาไปแกง
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาไปแกงแกงใส่หมูใส่แคบหมูก็ได้ใส่กระดูกหมูปลาแห้งก็ได้ เยอะแยะมาโอ้กระถินงามขนาดนะ
ข้างทางก็มีของให้เก็บ ได้นะ
อืม
อันนี้
กระถิน ตำน้ำพริกกระถิน
อะไร ผักกระถินก็เยอะแถวนี้
สวยมากเลย โอ้โหดูก้านเนี่ยวอขนาดนะ น่ากินขนาด เฮ้ยไปเสาะหาถุงก่อน
ไม่ต้องเข้าป่าก็ได้ครับนี่
อืมข้างทางข้างจริงๆ
อยู่ข้างทางนี่เลยเนี่ย ของกินเยอะแยะไปหมด
โอ้โหนี่เป็นดงเลย
อันนี้กระถินเยอะมาก
อืมโหนะ
อันนี้เราเดินมาถึง หนองสามขา
อืม
หนองสามขา เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ยามเช้ายามเย็นครับ
ใช่
เรือนี่นั่งได้ไหม ทำไมโอ้ยตกใจ
เพิ่งเห็นเหรอก็เขาบอกตัวอยู่เนี่ย
ลืมตัว เช้ายังไม่ค่อยมีคนครับ วันนี้วันอาทิตย์ น่าจะสายกว่านี้หน่อย คนน่าจะเยอะ
สวยเย็นชุ่มฉ่ำ
น้องหน้าตา เหมือนคนจีนใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ทันได้สังเกต
น่าจะเป็นคนจีน
อืม
บ้านอยู่นี่ไงบ้านเขาอยู่นี่ไง บ้านที่เป็นตึกสูงๆคนจีนซื้อมาหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นนายทุนจีนซะเยอะ แต่ชอบห้องน้ำที่เนี่ยห้องน้ำที่นี่โอเคอยู่ สะอาดสะอ้านมีคนทำความสะอาด
ป้าแก เช้าๆแกชอบพาหมามาเดิน แล้วหมามาทั้งฝูงเลยเนี่ยมา
อืม ป้าเขาถ้าจะแข็งแรง
มานี่แล้ว
ดูดู
สองตัวหน้าตาเหมือนกันเลยอะ สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกันนะ
น่าจะมาคอกเดียวกันหมดอะดูท่าละ
อืม
ฝั่งสองตัวนู่นก็ถ้าจะคอกเดียวกัน
ใช่
อันนี้ก็ถ้าจะคอกเดียวกัน
นี่ แต่นี่หน้าตาเหมือนกันแต่ในตัวเตี้ยเนี่ย
เออ
เป็นฝูงเลยเหรอ
เตี้ยเตี้ยน่ะแม่เก้าเปิ้น
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ตัวน่ะแม่เปิ้น
แต่หน้าตามันดูดุเนาะ
เออ
ตัวนี้เป็นลูกแรก ลูกแรกอีตัวนี้นะ
โอ้
ลูกแรก
โอ้ตัวใหญ่เลย
อันนี้เป็น
เออ
ญาติกันหมดเลยใช่ไหม
อืม
ญาติเดียวกันหมด
อืม
อันนี้กับอันนั้นกูเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วอันนี้เป็นลูกอันนี้
อืม
แล้วอันนั้นเป็นลูกอันนี้
โอ้
<laughs> แต่นี่มาแบบ
ไอ้ตัวนอนนั่นกับตัวนั้นกูเดียวกันลูกอันเนี้ย
โอ้
อืม
แปลว่าป่อมันถ้าจะเป็นลูกผสม
เออแล้วอันนั้น อันนั้นลูก กูไอ้นี่
อันนี้มาแกะดำคนเดียวอ่ะ
แม่เปิดแม่มันแต่ตัวน้อยเหลือเปิดเลยเนาะ
เออแม่มันตัวต่ำเลยเพิ่น
เออ
ดูเขารักลูกเขาด้วย
อืม
อืม
มาลูกตัวแรกเลย
ไซส์ลูกเปิ้ลโอ้แล้วดูลูกแต่ละตัวนะตัวใหญ่กับแม่มัน เป็นเท่าหนึ่งเลย
ดูเขารักลูกเขาด้วย
เออ
เออ
ดอกลีลาวดีอะ
แม่นลีลาวดี มีสีนี่มีสีขาว
มันไม่มีกลิ่นอ่ะมันไม่มีกลิ่นอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยชอบเพราะมันไม่มีกลิ่น
มันมี
หึ
ลั่นทมมีกลิ่น ลีลาวดีอะมีกลิ่นมีกลิ่นเบาๆ
มันไม่ได้กลิ่นไง
เอ้า
เอามาดูน้องๆเขาเล่นกันนะครับ <laughs> เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ใครชนะเนี่ย <laughs> พื้นที่ยังโล่งอยู่ ฝั่งนึงจะเป็นสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟแม่โจ้ โอ้ยลมเย็นมาก เอาผ้าห่มมานอนนี่ได้นะ
บรรยากาศดีเย็นสบายมากเลยอะ น่านอนหลับอีกสักเย็น
ขึ้นไม้สูง
ลมเย็น
แต่ส่องมาหน่อยๆ ลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟลอยมา อย่างนี้เรามีคนอยู่นะอย่าหัวแตก
ถ้าจะแตกอยู่
นะสนามกอล์ฟอยู่ตรงเนี้ย
ใครหาสนามกอล์ฟเจอบ้าง
คิดว่าไข่ห่าน
ไอ้คิวละ300 บาท
อืม
พอมันขุดเนี่ยได้2 ปีอ่ะ ขุดดินไปขายได้
เราเพิ่งมารณรงค์ปรับปรุงกันเมื่อรุ่นนี่ไงมาแล้วหายเหนื่อยแล้ว
มากันแล้ว
นี่ไปไหนมาเมื่อกี้แวะเข้าบ้านก่อนกินข้าวก่อนใช่ไหม
แวะไปบ้านก่อน
แวะเข้าบ้านกินข้าวก่อน แต่ลุงอยู่นี่มานานเนาะ
นานละ โอ้50 60 ปีละ
โอ้
มาอยู่นี่
อันนี้เพิ่งก็มีคนดูแลแยกต่างหากมาค่ะ
ไหน
มีคนดูแลสวนแถมรอบนึงอะค่ะ
คนงานอันนั้นนะกะ คนงานน่ะมากวาดมานี่นี่นะ
เปิ้นเป็นคนเที่ยว
อันนี้ก็เมื่อเป็นของรัฐบาล รัฐบาลเป็นตัวหนอนเพิ่มเนี่ย แล้วก็โครงการนั้นมาเพิ่นลื้อตัวหนอนออกเอานี่มาใส่
แม่นเพราะว่าช่วงก่อนตอนที่มันเป็นตัวนอนมัน
มันเป็นตัวหนอน
ลากมันดันตัวนอนจะไปแล้วและ
มันขับปั่นจักรยานเลยไม่ได้ไง
แฟน ช่วงก่อนปั่นจักรยานเนี่ยปอมได้ อันนี้มันยัง ซอนชอนใช้ยากเพราะมันเป็นปูนเป็นอิฐโดยเฉพาะ
มันไม่มีคนดูแลไงตอนนั้นนะ
ตอนแม่นตอนนั้นให้มีคนดูแลตัว
นี่ก็ดีแล้วเข้ามาพัฒนาใช่ไหม
น้องยังมาตันตอนที่มันยังเป็นอิฐอยู่อะ
พอผมมาเมื่อตอนนั้นยังมันเป็นป่าแล้วจะมีร้านขายร้านเหล้าเล็กๆใช่ไหมกระท่อมเล็กๆตรงนั้นน่ะใช่ไหม เป็นร้านลาบร้านเหล้าตองอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะ